มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่สวนออนซอนอำเภอเมืองขอนแก่น มากับป้าไหมลุงเอกครับ เป็นสวนของหมู่ป้าไหมเองของป้าวิเนาะป้าป้าไหม
ค่ะ
มันมาหยังมื้อนี้คือหลายแท้มื้อนี้
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
พันธุ์หยังนี่
เลาบอกอิหยังบุข้อยจื่อบ่ได้หลายพันธุ์แล้วมีสีแดง
หลายพันธุ์อยู่ <laughs> หลายพันธุ์อยู่
สีเหลือง สีเขียวว่าซั้น อือ ก็เลยว่าเดี๋ยว
อืม
เพิ่นขายราคาเดียวกัน
สีแดง สีเหลืองพุ่น
เรามาเก็บเอา
มะเขือเทศ
<laughs> มะเขือเทศ
ว่ามีแต่พันธุ์ต่างประเทศพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวยังไปถามเจ้าของเพิ่น
ยังไปของ ถามเจ้าของเพิ่น
<laughs> ว่าพันธุ์หยังเนี่ย วันนี้เขามาสอนออนซ่อนแล้วกันเนี่ย
ออนซอนกับซิมก่อน
สวนออนซอนเนี่ย กินสดๆได้เลยนี่ครับเนี่ย
ค่ะ ปลูกไปได้เลย เพิ่นปลูกไอ้ไร้สาร
ไร้สารครับนี่เพราะว่ากังเป็นโรงเรือนเลยนี่
ปลูกในโรงเรือนค่ะ
กันแมลงเลย
บ่ต้องล้างกินโลด
อ่าแต่สอนของเพิ่นนี่ เดี๋ยวซิมมันกัน
สีแดงมันหลายแล้วเลาเก็บบ่ทัน
อืม หวานกรอบ สีแดงพันธุ์นี่เนาะ มาทางพี่มีฮอตสีเหลืองสีนี่
นั่นล่ะสี อั่น
เหลืองนี่กระสุกแล้วมันนี่
บ่รู้อันนั้นสุกบ่ เราก็บ่รู้คือกัน เราต้องชิม
สีเบิ่งกันสิฮู้เนาะ อ่าพี่น้องไปแต่สอน กินได้เลยเนี่ยบ่ต้องล้าง <laughs> ปลอดสาร ฝั่งซ้ายสีเหลือง ฝั่งขวาสีแดง อืม อืมเหลืองก็แซ่บปะไหม เหลืองก็แซ่บที่ไหม แซ่บเพื่อน อืม อันนี้เรียวยาวนี่อืม มันน่าจะพันอย่างอันนี้กลมมาเนี่ย กลมๆมานี่อย่างน้อพันอย่างน้อ เดี๋ยวจะไปถามเจ้าของเพิ่นครับ ของเพิ่นอยู่ทั้งออฟฟิศพุ่นละ อืม อืม สีส้มบัดเนี่ย มาทางนี้ อืม อ๋อซิมสก่อนจะเก็บ มันไปซื้อ มันให้ซิมตลอดเลยเพิ่นบอก อืมอันนี้ก็บัตเตอร์นัทนี่โอ้ตะสอนหลากหลาย มีหลาย พูด โอ้ยสอนสอน อืม ผมว่าสีเหลืองแซ่บกว่าเด้
นี่บ่คือซุมนี่บ่
<laughs> แม่น ลองซิมกันผมให้ว่า แล้วแต่ผู้มักหรอวะ
เดี๋ยวมันบ่
อ๋อซิมซะก่อนจังเก็บ
ซิมก่อนจั่งเก็บบ่
<laughs> ผมว่าสีเหลืองนี่หวานกว่า แซ่บคนละแบบ
ลุงเอกจะมาซิมหรือจะมาสีใด
หลังจากออกจาก มะเขือเทศเรียบร้อยก็มานี่ข้างนอกนี่โอ้พี่น้องนี่ละมุดเพิ่นนี่โอ้
ละมุด
ละมุดจักพันอย่างไรเหมือนกันบ่จัก พุ่นนะ
แล้วคือบ่ฮอสุอัน
สะออนพุ่นนะเปิดละมุด
มันแล้วก็อยู่ขันฮ้อน
แล้วฮอบ่ไหว
เอาไป
เพิ่นดูได้มีหน่วยใดสุก
พุ่น
นี่นะ
ปล่อยสุกบ่เถอะ
บ่มีดอก
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ละมุดโอ้ โมโหกันว่าพันหยังเนาะ โอ้เจ้าของเด้อพี่น้องเจ้าของเพิ่นอยู่ออฟฟิศ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเบิ่ง สะออนพุ่น ทั้งหุ่นเป็นเมลอนครับเมลอนยังบ่ออกกำลังออกดอก สวนออนซอนมีทุกอย่างเลยนี่ ละมุดกำลังออก โอ
นอนเนี่ย้
สวยสวย เดี๋ยวประมาณจะพาไปเบิ่ง ฝรั่งมานี่ อันนี้ยังนี่น้อยโหน่งน้อยนาหรือน้อยโหน่ง น้อยโหน่งก็นี่ มาตั้งที่ป่ะนี่ เป็น พุทรา พุทราบอนพุทราน้ำนมนะครับพุทราน้ำอ้อยท่านพันน้ำอ้อยท่านพุทรา
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ท้อยังเหรอ
โอ้
แก้มท้อสิ
ม่อนไข่
มาไข่สิ
หมักไข่
มาไข่
แม่นอันต้นเพิ่นสิไปปลูกบ่น่ะคือบ่แม่น
เอิ้นม่อนไข่ม่อนไข่เนี่ย
แต่ว่ามันคนละพันธุ์ว่ะ
มันหลายพันเนาะ
อืม
อ่ะมาเบิ่ง พุทราเพิ่นเนี่ย
ไปไปเบิ่งพุทราบักทัน
พันน้ำอ้อย
บักทันพันน้ำอ้อยเขาเบิ่งจักหน่อยเด้
คู่แข่งของพันน้ำนม
อ
อันนี้เพิ่นปลูกแบบอินทรีย์เลยครับนี่
บ่เขาถ่ายรูป
กลางมุ้งเลยนี่โอ้ ไปไปปื๊ด
ฝากเขามา ฝากเขามา
มันหน่วยซ้ำกำปั้นพุ่นนะ
แล้ว
ปื๊ดดกขนาด
เพิ่นเอาถิ่มตัวนี้
ฮะ
มันเหี่ยแล้วเพิ่นเอาถิ่ม
ล้นทิมเจ้ โอ้สะออนพี่น้องเพิ่น ปาด
ถิ่มมันเพิ่นถิ่ม
พุทราพันน้ำอ้อยเพิ่นดกอีดีวะ
ดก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 
อ๋อ
ดกดกดกเราเก็บไปหลายเติบ
ปาด จะสะออนนะ
ดกเนาะ
โอ้ยดกดกปลูกแบบอินทรีย์เลยครับนี่
ไข่หวยเป็นอย่างเดียว
กินได้เลยเพิ่นว่า อ๋อ เอาไหมซิมกันนะเป็นไหนรสชาติ
เดี๋ยวจิ้มจังหน่อย เดี๋ยวจะไปสู่แล้ว
โอ้แต่สอนป่ะคุณนะ
สะออนดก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 
สอนสอน พุทราพันน้ำอ้อยครับพี่น้อง โอ้ หน่วยใหญ่อยู่ด้วยครับเนี่ยโอ้สมักเน่าเลย รสชาติกรอบเด้อนี่ หวานกรอบ ส่วนลงเลื่อนนี่เป็น butternut นี่พี่น้องนี่ ตะซอนแฮะ กำลังออกเลย มัตตนัดเต็มเลย ว่าต้นนี้เต็มอยู่พูด อ๋อ ตาสะออนครับ พ่อครับสดเจ้าของสวนมันครับอันนี้ ปวิครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเก็บเมื่อกี้บ่ฮู้จักพันธุ์ครับพันธุ์อย่างไรครับแนะนำนิดนึง
อันนี้สีเขียวๆนี่กูรามี่
บูรามี่
กูรามี่
โอ้สีแดง
สีแดงสีอันนี้เป็นซันเชอรี่นะคะลูกกลมๆใหญ่
ซันเชอรี่โอ้มีแต่ต่างประเทศตัวนี้เอา
ๆกลมๆใหญ่ๆอันสี
อันต่อไป
มนๆแบบนี้อุ้ยโทษ มนๆแบบนี้เป็น Kingfisher
Kingfisher
จ้า
ฟังนี่แหละครับ
อันแหลมๆแบบนี้เป็น
โอ้จำไม่ได้ดอก <laughs> มีอะไรบ้างเลยประมาณ
แหลมๆแบบนี้เป็นโซลาริโน
โซลาริโน
จ้า สีส้มๆเป็น
ปลา
ไซปรี
ไซปรีโอ
ค่ะ
้
สีเหลืองๆนี่เป็น
หนึ่งเหลือง
อะไรนอกจำไม่ได้
<laughs> มันหลายพัน
เบรนเบรนนี่
เบรนนี่ว้า
ส่วนมากจะเป็นพันธุ์ของเนเธอร์แลนด์ที่ปลูกในเมืองไทยที่แบบได้ผลผลิตดีๆ
ครับ ครับ อืม
อร่อยทุกสี
อร่อยทุกสี
แตกต่างกันตาม
จำไม่ได้หรอกนะ
ตาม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 สายพันธุ์แตกต่างกันเล็กน้อยแต่อร่อยทุกอัน
อ้าวแต่อร่อยครับชิมมาแล้วอร่อยมากเนี่ยอ๋อ
จ้ะ อร่อยทุกอัน
อันนี้คือ
อันนี้คือพุทราน้ำอ้อย
พุทราพันธุ์ น้ำอ้อยไปดูมาแล้วเมื่อกี้นี่ดกมาก
น้ำอ้อย หวานกรอบ
หวานกรอบอืม
หวานกรอบชุ่มฉ่ำน้ำ
อ๋อ
สนใจมาอุดหนุนได้เด้อ
ที่สวนออนซอน
สวนออนซอน
อยู่ที่ไหนครับออนซอนเนี่ย
บ้านโคกปันโปง
โคฟันโปง
ตำบลบ้านเป็ด
บ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
มีเพจอยู่นะครับ
มีเพจสวนออนซอนค่ะ
สวนออนซอนครับสนใจ มีผลไม้ทั้งปีเลยตามฤดูกาลช่วงเมลอนก็มีนะครับช่วงนี้ยังไม่ออก โอ้ยแต่สวรรค์เพิ่นครับพี่น้อง
จ้า